พี่น้องครับ มื้อนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ วันนี้ครับ เอารถแมคโครขึ้นนะครับ KOMATSU Pc200 นะครับผม ขึ้นแทรเลอร์คันนี้นะครับพี่น้อง เอาครับ มาติดตามรับชมครับ วิธีการขึ้นครับ ว่าสิบ่าหวาดเสียวส่ำใดเนาะพี่น้อง ครับผม ครับ นี่เอาแมคโครมาขึ้นครับ KOMATSU Pc200 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ย้ายบ่อครับ บ่อนี้ครับ น้ำมันท่วมครับพี่น้อง ครับผม เอามาดูนะครับ วิธีการขึ้นแทรเลอร์นะครับ ขึ้นหวาดเสียวส่ำใดเนาะพี่น้อง กลางทุ่งนะครับ ย้ายนะครับ ย้ายบ่อนะครับผม ครับ หันซ้ายหันขวาแล้วครับ อันนี้ไอ้ยักษ์ของเรา ถอยหน้าถอยหลังครับผม ขึ้นลักษณะไหนครับผม ครับ กึกกึกกักกักแล้วครับพี่น้อง เอาแล้วครับผม ครับ ครับผม ได้ขึ้นรถเทรลเลอร์นะครับ ครับ ครับ กำลังไหลเข้ามา ไหลเข้ามาครับผม ไหลเข้ามา ค่อยๆ ไหลครับผม ยกล้อแล้วครับ ยกล้อแล้ว ยกล้อแล้วครับพี่น้อง อาจสิย้อนแสงนิดหน่อยนะครับพี่น้อง กำลังตรงเป๊ะครับพี่น้อง ครับผม กำลังจะยกล้อแล้วครับ ยกแล้วครับพี่น้องครับ ยกแล้ว ยกแล้วครับ โอ้โห ยกล้อเสียดฟ้าเลยครับพี่น้องครับ ยกขึ้นแล้วครับพี่น้อง อันนี้กำลังจะขึ้นแล้วครับพี่น้อง ยกล้อแล้วครับ เทรลเลอร์ของเราสูงเสียดฟ้าครับพี่น้อง ค่อยๆ ขึ้นครับพี่น้องครับ ขึ้นครับ เบาครับ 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 จานของเราครับ ขึ้นที่เรียบร้อยครับ ยกล้อครับ หมุนซ้ายหมุนขวาครับพี่น้อง ผม ครับ ตรงนี้ครับ กำลังเอียงครับพี่น้อง ครับ อันนี้ค้ำหลังครับพี่น้อง ค้ำหลัง ค้ำหลังกำลังจะขึ้นแล้วครับ ถอยแล้วครับ ถอยขึ้นแล้ว ถอยขึ้นแล้วครับพี่น้อง ครับ นี่ค้ำแล้วครับ รถของเราจะขึ้นที่เรียบร้อยครับผม ค้ำแล้วครับพี่น้อง ค่อยๆ ยกขึ้นแล้วครับ จะมีเสียงกุกกุกกักกักนิดๆ นะครับ ครับ ค่อยๆ ลงแล้วครับ ลงแล้วครับ กำลังจะถอยเข้าแล้วครับพี่น้อง ค่อยๆ เข้าครับ ครับ เข้าแบบหวาดเสียวนะครับ มือใหม่นี่เข้าไม่ได้นะครับ มือใหม่นี้ขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ปี๊ดเลยนะครับพี่น้อง ครับผม ครับ กราบขอบพระคุณครับพี่น้อง ช่วยกดไลค์นะครับ ช่วยติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ บ่าวเบียร์เมืองสกลนะครับผม ขอบคุณครับ